งานประมาณนี้นะครับงานเสร็จติดประตูเรียบร้อย งานก็ประมาณนี้แหละ ตามที่เห็นประตูเชื่อมทุกจุด ตัวนี้สีหมดนะครับลูกค้าเพิ่นว่าสิซื้อมาพ่นเองหรอกว่าซั่น งานฉาบก็ประมาณนี้ครับ งานฉาบก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ประตูน้อย ครับ ตอนแรกเพิ่นว่าสิก่อปิดนะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ็ดประตูน้อยเป็นหยังครับผมก็เลยบอก ลูกค้าเพิ่นนะครับเฮ็ดประตูน้อย ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ หลังก็ยาวๆนะครับ มีหยังก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ ใต้คอมเมนต์ได้หรือจะทักข้อความได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็งานประตู ก็ บ่ถึงว่างานลอยนะครับ ก็บ่น่าเกลียด ครับขอบคุณครับ